เหมือนมันจะริ้วเลยวะ
ยืดของเยอะ
อยู่ตามไปตัว ตัวนี้
ของมันเชิงเลยอ่ะ
มันเขาฟรีเลย
นี่ยาไม่เข้ากันเลย
อีเวนต์จะมีอีเวนต์
แค่เลย
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเอาป่ะป่ะ
ไม่ได้เข้าเข้า สองสามเมตร สี่ห้า ตาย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 
อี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 เอ็มดับสองไม่น่าเพียงให้มันเลยว่ะ
ตอนหนึ่งตอนหนึ่ง
ไอ้ เดี๋ยวผมรอได้
ไปแล้วมั้งเนี่ยไปแล้ว เฮ้ยยังอยู่ไอ้เค้งอยู่
ตรงไหนตรงไหน
ยังเลยวิ่ง
ไอเดียลงแล้วนะไอเดียลงแล้วนะ
ไอเจอลงหลังแล้วโอ้ย
ไอเดียแม่งไอเกมอีกแล้ววะ
ยังไม่ได้มันโดนมันโดนมันโดน
เออเออ
ตลอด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 
เอออมอมเราได้อมจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มาหน่อยมาหน่อยช่วยหน่อย
ไปเลยมัน
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
เราสู้พี่ด้วยใช่ไหมมันตีกันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งมาคู่แรง
ปิดได้ปะปิดได้ปะ
กูจะถึงแล้ว
รอได้ปะ
ไปสัตว์ตาบอด
ไปออกมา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 อาจารย์มาแล้วออกมา
User left your channel.
แต่มึงรีบเคลียร์ดิ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนซอ
ติดเลย
เข้าดิเข้าดิ
มามา
ไปไปห้า
ออกมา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 เก็บของ
กูเก็บกูเก็บก่อนสี่
ไม่ได้สีดำไม่ลงไปเลย
ผม ข้างใน
ใครไม่รู้
โอ้
ไทยรอบตัวโอ้โหรวยก็
ติดทางอยู่ใกล้
เออ
ไปที่ในบ้านแม่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้เหี้ยตายหนึ่ง มาดิเนี่ยลั่นเลย
ผมไม่ตายเหี้ยมีคนเจ็บอ่ะ
ยังจะก้าวตายไปทุกคน
User joined your channel.
แล้วตายฝั่งนู้นเกิดฝั่งนี้ชิบหาย
ปุ๊กนายยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ตายตายครับ
เจ้าเจ้าเจ้าไอ้นั่นแต่ง
หลังบ้านไม่ต้อง
ตาย
ตายตาย
ตายสองตัวจริงๆแม็กคือจะหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นอีกทีแล้วเออเออเออ
กูที่เอ้ยไอ้
สี่
เหี้ยมันเอามืดเลยวะ เฮ้ยเหี้ยไก่รุ่นหลัง เออปัญญาอ่อนที่หายไก่
ดูเดี๋ยวเขาจะพยายามหมดแล้ว
ตายตายตาย แม็กกูหมดแล้ววะ โอม ต้องเล่นแล้ว มึงเก็บศพไก่ไม่ได้เพิ่งกี้ ที่เดี๋ยวสิบนัดเอา โล่
ขอให้สัตว์เดียว
อยู่มุมไหนวะ
เอาไหนเอาไหน
เปิดเสียงก่อนนี่ยังไม่ได้เปิดเสียงเกมเลย
บังเอาช่วยเลย หนึ่งไม่ไหวแล้ว
ถูกเหรอ
แค่พก
ห้องกลางห้องกลางมีเราเราเราไปเราไป
ครับมาพี่ครับ โอ้ยเหี้ย
ต้องกด
ต้องเห็นว่าตรงรั้ว ป่า
เพื่อนตายออกตัว
ต่อคอนี่
ไปไป
โอ้เยอะนี่ว่ะ
ตายมัน
เออชาร์จ
สองตัว
ตายตายตัว
ตาย
โอ้แค่นี้อะไร
เอ้าไอ้คิด
มันกดกูยับเลย
โอ้โห
เต็มเลย
แคนแคนแดงแคนแดงแคนล็อกอ่ะ
เจอของบ้านด้วยน่ะ
แต่เราไอ้นี่ล็อก
เรามันโดน
เนี่ยไอ้ที่มีพูดตัว แผลที่อะไรขึ้นมา
หน้าคอมก็ดับ
หน้าของตัวนั้น
หลังมาเฮีย
แคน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 ล็อกอ่ะ
ช่วยยามีป่ะ
แคนล็อกไม่ดีของ
มันหนีนะ
โอ้
ตายตายตาย
ตายตายตาย ยอมหมดเหรอ
ไม่น่าติดเล่นเลย
ไอ้ไอ้อมอยู่ตรง
ยาผมปะผมไม่มียาแล้วผมไม่มียาแล้วผมจะตายแล้ว
ยา
เอ้ยเอาคนก้อนก้อนอมเอา
มามา
แคนล็อกตายแล้วเหรอ
ตายสอง
ตายหมดแล้ว
ไม่หมดพี่ไม่หมด
เหลืออู้เหลืออู้
เหลือเยอะเลยอ้ว
ห้องเหลือห้องกลางตัวท้ายคิน
ไม่รู้หมดแล้ววะพี่
เฮ้ยโอ้โหไม่เชื่อ
พี่ตัว
เออหน้าหน้ามองไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ห้องกลางไม่มีแคนไม่มีแคนได้
วิ่งวิ่งเข้าห้องห้องเล็กไปแล้ว โอ้โหนึกว่าดิด ไอ้เหี้ย
โจมงอีกแล้ว
ไม่มีแขนด้วยมาไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่โป๊
ฟุกเหี้ยอะไรครับฟุกไม่อยู่ พี่เด็กปาก
มาอยู่เหรอ
มีใครเกิดปะวะ
อยู่กับอยู่กับอีบายอะ
เหี้ย
เอ้า
ผมเกิด
เฮ้ยพี่นัทรออ้วนพี่นัท
แย่
เอาตัวท้ายพี่
ปล่อย
เออไปเลย วิ่งมา
ตายหมดตายหมดตายหมด ได้เหลือเดียว
เราของแม็กซ์แล้ว
พี่กิมเอาโล่มาด่วนเลยเหี้ย
ถ้ามันปาแล้วนะผมตกเพราะว่ายาหมดละ
โล่ยามาให้ด่วนเลย
ยิงกูทำไมวะไก่
ตัดไปสองแล้วพี่พี่กินน่าจะเกิดมันนะ
ห้องในห้องในไปห้องในออกมาห้องหน้าละห้องในอยู่ห้องในอยู่
ไก่เต็มเลยว่ะ
ห้องหน้า
ห้องหน้า
อะไรเจอเลยเจอเลย
แดง
ปีนอะไรปีนหน้าบ้าน
แต่ละปืนไก่แรงเกินแล้วเดี๋ยวนี้ ชุดเดียวชุดเดียว
ขนาด
สู้ๆนะพี่
เฮ้ย
บ้านดำเขา แทนมันแน่เลยบ้านดำอ่ะ
เดี๋ยวว่าดับ
โอ้ยหลังมาหลังมาแล้ว
โอ้หลังบ้านแดงเต็มหมดเลย
เฮ้ยได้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 แขนได้เหรอ
เออ
สวยดิงั้นอ่ะโอเคโอเคสวยเลยงั้นอ่ะมามา
เดี๋ยวกูเล่นให้
เตรียมตัวเลย
ช่วยหน่อย
ไม่เอาไม่เอาเราตัดชีวิตตัวก่อนไป
มันมันมันปีนแล้ว เข้า
ดูไก่ดิ
โอ้มันจะยา
มันดำ
ชั้นเพื่อนอีกแล้ววะ
เข้าดิเข้า
เฮ้ยมันเก็บของพี่
เกาหลีแล้วพี่มันจะเอาพี่นะระวังนะ
เปิดแม็กกูเหรอ
ยับพี่เรา ตายตายดิโคตายเอาดิมาดิมาดิเอาดิพี่เอาดิ
เดี๋ยวบ้านดำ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 
โอเคนะโอเคนะ
เอามาได้มันจะตายแล้วไอ้เนี่ย
บ้านดำตัวนึงไม่บ้านเขาเล็กตัวนึง
มาแดงตายแล้ว
เล็ก
ตายตัวนึงเขาเล็กเหรอเขาเล็กตัวนึง
เดี๋ยวแม่งดิ
เจเจมาเติมเลย
ได้จะได้จะเขาจะได้
ตาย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 มานำตัวเดียวมานำตัวเดียวมาดิ
บ้านดำแค่อะไร
มันแค่มัน
เติมไปนะเว้ยเติม
ตรงไหนตรงไหน
ใต้ใต้
ข้างบนเหรอข้างบนบ้านเหรอ
หลังบ้าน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 
ไปไปลุมดิไปลุม
พี่ดักพี่ดักมึงทิ้งยาลงไหมไอ้พิงกี้มึงทิ้งยาลงไอ้
ตายหมดพี่อ่ะ ตายหมด
ต้องเราไม่ติด
ขับรถถังมารับกูดิ
คนละห้าหมื่นพอไว้อะ
คนห้าหมื่นอะไรแสนสาม
ยังไงเยอะผมอยู่เนี่ย อ้าวหลับเลย
เก็บของแป๊บนึง
รับไปรับ
หลับตะบูหลับเลยยาฮู
ลองเล่นสเต็ป
โอ้
ต่อชีวิตสเต็ปสเต็ปแบบ อายุเยอะแต่เฟี้ยวอ่ะ
โอ้พี่ดักไอ้เหี้ยมึงเดินถึงแล้ว
กูเดินถึงแล้วไอ้เหี้ยรถถังยิงไปเลยสัตว์มึงยิงให้ทิ้งไปเลย
ยาไปหา
ให้ให้รถอื่นมันเกิดใหม่
จะขนของเราจะดับตู้
ตู้ดำหน้ากลัวมึงยกไปเถอะ ยกขายไปเลย
เอ้าพี่ดักอย่างนี้ตู้สโมแมนก็หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบดิคนละใบเลยเนาะ
งั้นตู้ดำมาให้กู
หวานเจี๊ยบขอแล้วกัน ไอ้ซอถ้าถ้ากูไม่ให้มึงกูได้สองใบเลยนะ แต่ว่าแบ่งแบ่งกันไว้เนาะ
แต่แต่
อ๋อแบ่งด้วยดิซอ
มันมันมันมาถึงมือพอแล้วนะสองใบอ่ะ
อ๋อ
ให้กลับใบหนึ่งนะ
เอามาแบ่งดิตู้ดำ
แต่ถ้ากูไม่ให้มึงมึงก็ไม่ได้นะ
แต่ตู้เอ้ยแต่ตู้ดำเควิวบีนี่ว่า
เออ
ไม่ผลนั่นน่ะ
ยังไม่ผล
กูตู้ดำไปหาให้กู
หวานเจี๊ยบขอแล้วนะ
เก็บของเดิมแหละไอ้
คนละใบแล้วนะชายพี่
ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอามาเยอะเลยวะพี่รัก
เออไม่เอาเยอะๆเลยวะ
เฮ้ยไอ้ที่เป็นเรื่องแล้ว วี เอส เราอ่ะ
ฮะ
เอ้า วี เอส เราอ่ะ
เอาเวทเราก็ไปแล้วเนาะเวทแล้ว เวียตอนไหนวะพี่
เวทเราไง
ตอนไหน
แคนอ่ะ
อ๋อนานนานแล้วใช่ปะ
โอ้พี่
เออเวทอยู่กับพี่อยู่กับ
พี่นุกพี่นุกก็เดิน
ไอ วี เอส ที่หลังเองแตกไปวันนั้นใช่ปะ
เออ ไอเวียนั่นน่ะอยู่กับพี่เปาน่ะ
ใช่เหรอ
สปริงกับพี่
เอออยู่กับพี่เปา
กี่บาทเอง
ไม่ไอเอามาเล่นไงแตกๆเลย
อ้าวพี่เปามันทำอะไรเนี่ยไม่เอามามาทำอะไร
ไม่แล้วไอ้นี่อ่ะพวกพวกไอ้
เว้ย
ไม่อยู่กับพี่เปาก็บอกงั้นแหละ
เขาบอกนะเลยเขาบอกเรา
อยากเต็มสปริงกล้องแต่พี่โดน
ใช่ไหมตัดไป
เขาเยอะ
ทำไมกูไม่ยืมมาวะ
โอ้เล็กก็แค่นั้นมาโถไม่ได้
ถ้ากูโพสขายเลยถ้ากูยืม
เอ็กเมอร์ไม่เอ็กเมอร์
โพสขายเลยแปดร้อยหกร้อย
ก็เอ็กเมอร์ไม่หรอ
ไปกินขนมเปี๊ยะขวดเพชร
ไหนตัวทีไม่
หรือว่ากูจะปิดเดี๋ยววะเอ็ม
เซิร์ฟอะไรครับเซิร์ฟอะไรก็
ได้ต่อ
อะไร
บนเอ็มเอ็มร้านห้าของจริง
ตายเข้าไป
กูของระเบิดเลยพี่โอม
เจ็บดีดิเนาะ
นิ่ม
ตาสองก็ตาสอง
ไม่หรือกูจะทำเหมือนพี่เปาดีวะไอดีพี่ตุ๊กไอพี่นุ๊ก
ตาสองก็ตาสอง
ของกูไม่มีของละกูขาย
ไอ้วิ่งมากล้องยิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่คนเดียวก็ตาย
เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว
เฮ้ยกูเกิดแล้วกูเกิดบ้านปิงเป็นเรื่องแล้ว
เออพี่ดัก
ไอ้กล้องเดี๋ยวกูดักเขาคว้าให้มึงเล่นเลย
ไหนพี่โอมมันอยู่ไหน
แล้วผมดิทำปะล่ะแล้วผมพี่ต้องนะลองนะมีปะไม่มีหรอมีมี
มี
มันล็อกมันล็อก
กูล็อกแล้วเออ
เอาเห็นมันถ่ายนะ
กูล็อกข้างนอกอยู่
อย่ามันเข้าโบน
แม่งยิงโลกู
มีอีกบ้านหลังอ่ะ
มีมีอีกคน
หลังโพสเหรอ
ไม่มีมี
ไอคิวไออยู่อยู่ตัวป้องเลยบอกเลยบอกแล้วก็ปัดโจ๊ะตัวนึง
มันหนีเหรอพี่ดักมันหนี
ไม่ไม่ยังอยู่อยู่ตรงมาร์คเลยปัดในป่าตัวนึง
แล้วผมยิงแล้วเราเนี่ย
เออ กดมากดมากูยิงได้
เต็นท์หนึ่งกว่าเต็นท์หนึ่ง
กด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 เจ็บอมไอ้คิว
เมาล็อก
เจ็บมาก
กูตายยังเมาล็อกไอ้เหี้ยเอ้ย
ในป่า
คิดถึง
โดนหรอกูโดนในป่าโดนช่วยไม่ได้นะ
โดนแล้วล่ะ
เหี้ยเมาล็อกหลับเลยสัตว์
โดนโดนเนี่ย
ตายสองไอ้สองสองตีตาย
เดี๋ยวนะ
เดียวเดียว
แรกเลยไอ้คนนี้นี่กูดักอยู่ดักอยู่
เอาก็ได้นะเอาดิเอาไงเอาหรือไปอ่ะของเยอะแล้ว
อะไรเหี้ยของเยอะไปแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่มันนะยังอยู่
เอาเล่นยาก จะตายอ่ะเจ็บจัดเลยอ่ะ ตายอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังตายตาย
ตายตาย
หลับเลยวะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกนี่พวกพี่อ่ะ
อันนี้ใครอยู่วะเดี๋ยว ไม่เอาปาก
สัตว์ตาย
ไปแล้ว ไอ้ที่ดินแดงไปไหนวะ ไอ้แม่งเลย
แต่ต้องทำ
ผิดตัว
ทำไม่ไป
หลังหลังเลสหลังเลสหลังเลสตัวเต็ม
เดี๋ยววิ่งมาหน้า
เฮ้ยตัวเราไม่ตายเหี้ย
หน้าพี่แล้วก็กูเนียนกูเนียน ใจ ตกใจอ่ะตกใจอ่ะโอ้ย
รออะไรกูโดนยิงด้วย
ตกใจ ระยะที่
ล็อกหลังล็อก ไปดิพี่ไปดิ ล็อกตาย
เดี๋ยวก็
ยังไงกล้อง
นั่นหรอหมดเซิร์ฟหรอ
ฮะโอ้
กูยังไม่ทำเลยเลยอ่ะ
ที่นี่ตกใจอ่ะ
ให้กูมาทำเฮียอะไร
ไม่พักกันนี่เหรอ อ่าพี่มันดีเลยชัก
ไปแค่นั้นหรออ่ะไอ้แค่ที่แคมป์โพส
เนี่ยไหนเลขห้าเนี่ยเออเนี่ย พี่มันมาโพสมันมาโพสมันมาโพสกูโดนกู
ไอ้เฮียนี่เลยไอ้สัตว์ชื่อเฮียนี่เลย
พี่มันมาโพสพี่อะไอ้เหี้ยห้าตัวเลย
แสบของพวกกูจัด
พี่เราเราไปยิงหลังได้ปะ
เกิด
เข้าโพสหมดเลยพี่ไอ้เหี้ยกูโดน
แต่กูไม่ได้ขอบไว้นะ
ยังหัวตัวผมไม่มีหัวตัวด้วยดิเหี้ยมืดด้วยตอนเนี้ย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
สามสามสามสี่สี่
โดนกูดิเหี้ยมึงขอบมาเหรอไอ้สัส
หาค่าฟาร์มาคือด่วนเลย
อืมนี่ ได้ได้แล้วเนี่ยห้าบาทใช่ปะ ไม่ไหน
ห้าบาทไม่ได้เซ็ตนะเว้ยโอม
ไม่ไหนพี่
ได้แล้ว F อ่ะ F สี่สองศูนย์เลยแต่ ลงโล่อย่างเยอะ
กูขอบไปก่อนแม่งต้องโดนกูสักรอบแหละ